สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ pathompornchannel เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของเรื่องเล่าชาวล้านนา วันเกิดป้าเป็นวันที่ละอ่อนจัง 16 พฤษภาคม วันเปิดเทอมแรกของทุกปี ตรงกับวันเกิดของบุคคลสำคัญของเชียงใหม่อีกท่านหนึ่ง และเป็นใครไปไม่ได้เลยกับฉายาเจ้าแม่ตัดริบบิ้นด้วยทรงผมและชุดในโทนสีม่วงนั่นเอง นั่นก็คือเจ้าป้าเอง ทางเพจของเราขอนำเสนอชีวิตเจ้าป้าในอีกมุมหนึ่ง เพื่อหวังว่าส่วนหนึ่งของชีวิตเจ้าป้าจะเป็นแรงกำลังใจให้กับท่านผู้ชมผู้ฟัง จึงนำมาเสนอด้วยความเคารพและอาลัยยิ่ง เจ้ากอแก้วประกายกาวิล ณ เชียงใหม่ เกิดเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2478 ในครอบครัวเจ้านายฝ่ายเหนือแห่งนครเชียงใหม่ เป็นธิดาคนเล็กจากทั้ง3คนของเจ้ากาวิละวงศ์กับเจ้าหญิงสิริประกาย ณ เชียงใหม่ ธิดาในเจ้าแก้วนวนัทเจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ มีเจ้าพี่สองท่านคือเจ้าพงกาวิล ณ เชียงใหม่ และเจ้าสิริกาวิล สิงหา ณ อยุธยา เมื่อแรกเกิด พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์อาภาและหม่อมกอบแก้วอาภากร ณ อยุธยา ซึ่งขณะนั้นได้ประทับอยู่เชียงใหม่ และได้เข้าพบเจ้าแก้วนวรัตน์ พระองค์เจ้าอาทิตย์อาภาทรงสังเกตว่าหม่อมกอบแก้วมองธิดาน้อยด้วยความเอ็นดู เจ้ากาวิละวงศ์เห็นเช่นนั้นจึงกล่าวขึ้นมาว่า ยกให้หม่อมเป็นแม่อุปถัมภ์แล้ว ขอให้โตขึ้นสวยเหมือนหม่อมยิ่งดี หม่อมกอบแก้วก้มลงมองเด็กน้อยพลางกล่าวกับสวามีว่าทรงประทานชื่อสิเพคะ จะได้เป็นที่รู้จักกับเขา ยกให้เราต่อไปจะได้จำกันได้ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพอาภาผู้เป็นสวามีจึงตรัสถามว่าชื่อกอบแก้วอีกคนไหม ต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่าพระเจ้ากาวิละวงศ์มีธิดาน้อยๆอีกคน จึงได้พระราชทานชื่อให้ว่าประกายกาวิล แต่เมื่อไปเติมชื่อกอบแก้วรวมเข้ากับพระนามพระราชทานนั้นตัวบอใบไม้กลับหายไปจึงเหลือเพียงกอแก้วประกายกาวิลนับตั้งแต่นั้นมาแม้ว่าเจ้าหญิงศิลายประกายผู้เป็นมารดาจะจากเข้าป่าไปตั้งแต่อายุเพียง4 ขวบ แต่เจ้าป้าก็เติบโตมาในท่ามกลางความอบอุ่นและความรักการดูแลของพระเจ้ากาวิละวงศ์และประยูญาติณคุ้มเจดีย์กิ้วด้วยบรรยากาศคุ้มที่คึกคักและงานเลี้ยงรับรองแขกบ้านแขกเมืองอยู่เป็นประจำ จึงเป็นสิ่งเกื้อกูลให้เจ้าป้ามีบุคลิกที่สดใสร่าเริงชอบเข้าสังคมรู้กาลเทศะเป็นอย่างดี ขณะเดียวกันนั้นก็มีจิตใจที่เข้มแข็งและสามารถตัดสินใจต่างๆได้อย่างเด็ดขาด โดยได้รับการศึกษาที่โรงเรียนเลยีนาซีรีวิทยาจังหวัดเชียงใหม่จนอายุได้10 ขวบจึงย้ายลงมาเป็นนักเรียนประจำที่โรงเรียนมาแตเดอีลีวิทยาลัยจังหวัดพระนคร เมื่ออายุได้ 12 ปี ก็เข้าศึกษาต่อที่สหราชอาณาจักรในระดับมัธยมศึกษาที่ราเวนครอฟต์ในอีฟวอน ระดับเตรียมอุดมศึกษาที่มหาลัยเทคนิคเซาแธมป์ตัน แล้วย้ายไปลอนดอนเพื่อเรียนเลขด้านเลขานุการที่มหาวิทยาลัยพิตแมน และเข้าศึกษาต่อด้านมารยาทและการเข้าสังคมที่ลูซีเคตัน ก่อนย้ายไปที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส เพื่อศึกษาต่อด้านภาษา มารยาทและการเข้าสังคมจนจบหลักสูตร ทั้งนี้เจ้ากอแก้วประกายกาวิลเป็นคนหนึ่งที่ใช้ภาษาอังกฤษและฝรั่งเศสได้อย่างคล่องแคล่ว และเคยเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดนางงาม และของสายการบินแพนแอมประเทศอเมริกา และเป็นพรีเซนเตอร์ของสายการบินแพนแอมอยู่ช่วงเวลาหนึ่ง ชีวิตรักของเจ้าป้าถือได้ว่ามีเสน่ห์ในฉบับหญิงสาวสมัยใหม่ ได้สมรสครั้งแรกกับพลตำรวจโททิพย์อัศวรักษ์มีบุตรหนึ่งคน คือคุณกุ๊กกี้ ทินกร อัศวรักษ์ ออแกไนเซอร์ชื่อดังของระดับแนวหน้าของไทย ปัจจุบันนั้นเสียชีวิตแล้วหลังจากสิ้นเจ้ากอแก้วเพียงไม่กี่ปี ต่อมานั้นได้หย่าขาดกันหลายปีผ่านไปจึงได้คบหาพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรานนท์ธนวัฒน์ราว 6 ปี ก่อนเลิกรากันอีกครั้งหลังมีปัญหาธุรกิจสายการบินที่ทำร่วมกันในระยะหนึ่ง ซึ่งดำเนินการภายใต้ชื่อวาแลนแอร์สยาม ก่อตั้งขึ้นในพุทธศักราช 2508 แต่ได้เริ่มให้บริการในปีพุทธศักราช 2512 จากนั้นในปีพุทธศักราช 2514 ก็ได้เปิดเส้นทางการบินกรุงเทพมหานครถึงลอสแอนเจลิสด้วยเครื่องบินดักลาส DC-863 แต่ได้ถูกยกเลิกในอีก 10 เดือนให้หลัง เพราะมีผู้โดยสารน้อย และมีการแข่งขันสูง ต่อมาได้เช่าเครื่องบินโบอิ้ง 707-131 เพื่อเปิดเส้นทางการบินไปยังโตเกียว หลังจากที่สายการบินเริ่มขยายตัวนั้น ได้มีการสั่งซื้อเครื่องบินดักลาส DC-10-30 1 ลำ แอร์บัส A300 B21C 1 ลำ โบอิ้ง 747 2 ลำ และโบอิ้ง 747-206B อีก 1 ลำ ด้วยเหตุที่ธุรกิจการบินในประเทศไทยได้เจริญเติบโตอย่างมาก สายการบินแอร์เอเชียสยามถูกกดดันอย่างหนักจากนโยบายของรัฐบาลรัฐที่จะไม่ให้สายการบินอื่นเข้ามาบินในเส้นทางเดียวกันกับสายการบินไทย ซึ่งเป็นสายการบินประจำของชาติ สถานการณ์ดังกล่าวทำให้แอร์สยามมีต้นทุนที่สูงมากในการให้บริการ และยากต่อการจัดการสถานที่นั้นได้ ส่งผลให้แอร์สยามเกิดปัญหาขาดแคลนคล่องการเงินอย่างหนัก ส่งผลให้บริษัทที่ให้เช่าเครื่องบินพากันเอาเครื่องบินกลับ บริษัทแอร์สยามจึงถูกล้มละลาย และเลิกทำการบินต่อในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2520 เนื่องจากรัฐบาลยึดใบอนุญาต ในช่วงที่เจ้าป้าได้ผันตัวไปทำงานประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวให้กับประเทศไทย ก็ได้พบว่าพบรักอีกครั้งกับนายเอดิเบอร์ โตโลเมโล ชาวฟิลิปปินส์ อดีตบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ บิเนสเดย์แห่งฟิลิปปินส์ ต่อมานั้นจึงเข้าทำงานด้านการประชาสัมพันธ์ในโรงแรมชวลิต โรงแรมแอมเบอร์บาสซาเตอร์ พุทธศักราช 2519 ประชาสัมพันธ์ศูนย์บริการร่างกายโจแอนดรู พุทธศักราช 2524 ภายหลังดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านประชาสัมพันธ์และการตลาดของบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ป โดยบุคลิกความสดใสและร่าเริง และให้เกียรติผู้อื่นเสมอ จึงทำให้เจ้ากอแก้วยังคงอยู่ในใจของคนรอบข้าง โดยภาพการแต่งกายและทรงผมสีม่วง และได้รับสมญานามเจ้าแม่แห่งการตัดริบบิ้น จากสถิติบันทึกเคยตัดริบบิ้นวันเดียว 8 งาน เนื่องจากงานแรกที่เจ้าป้าได้รับเชิญให้ไปตัดริบบิ้น ก็พบว่ามีกิจการรุ่งเรือง เจ้าของกิจการจำนวนมาก จึงให้เจ้าป้าไปตัดอยู่เสมอ โดยเฉพาะกิจการความสวยความงาม โดยเจ้าป้ารู้ว่าจังหวะนั้นจะเป็นโค่นเวลาที่จะตัด รู้ว่าควรตัดด้วยจรดกรรไกรตอนไหน และเว้นเวลาให้นักข่าวเตรียมกล้องก่อนตัด ใครเชิญเจ้าป้าไปตัดริบบิ้น เจ้าป้าไปทุกงาน ยกเว้นเปิดกิจการร้านอาหาร ส่วนฉายาสาว 2,000 ปีนั้น ได้เพราะเจ้ากอแก้วประกายกาวิวนั้นยังสวยอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นในวัยใดก็ไม่เคยปล่อยให้ตัวเองโทรม เจ้ากอแก้วประกายกาวิวจะเปรยเสมออยู่ว่าเกี่ยวกับทัศนคติจากคนรอบตัวก็อย่ามองเอง ช่วยอะไรไม่ได้ เราบังคับเขาไม่ได้ แม้เขาจะเห็นเราตลกเราเอาไปล้อเลียนก็เถอะ แต่เราถือว่าเขาให้เกียรติเรา มันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขานึกถึงเรา เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย และเราก็จบไปแล้วกับเรื่องเล่าของเจ้าป้าเป็นวันที่ละอ่อนจัง ในวันที่ 16 พฤษภาคม ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม pathompornchannel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด pathompornchannel EP ต่อไป ขอบคุณมากครับ แล้วก็สวัสดีครับ